พี่นังนู๋ใบชานะคะ วันนี้มาในคลิปที่พี่อยากทำมานานมาก แต่ว่าพี่ยังหาเวลาไม่ได้ วันนี้พี่มาทำให้นั่นก็คือเรื่องของการ Update วิธีการรักษาสิวอุดตันนะคะ หรือว่าสิวอักเสบก็ตามด้วยตัวของน้องเองนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าบางคนเนี่ยอย่างตัวพี่เนี่ยพี่ก็ไม่ได้มาใช้วิธีในการที่ไปเข้าคลินิกในการรักษาสิวอะไรพี่ก็ maintain ในการรักษาด้วยตัวเองมาตลอดนั่นเองนะคะ เนื่องจากตัวพี่ก็เป็นผู้หญิงที่มีสิว พูดเลยจนแก่จนป่านนี้แล้วพี่ก็ยังเกิดสิวนะคะ แต่ว่าพี่ก็หยุด off ในการทายาสิวมาพอสมควรละ พอมันจะขึ้นทีพี่ก็เริ่มมาปรับการทาใหม่ อาจจะมีผลิตภัณฑ์บางตัวที่พี่ไม่มีสินค้า เรียกเลยไม่มีของจริงให้น้องดูว่าพี่ไม่ได้ใช้เจ้าเซตนี้มานานมากแล้วนะคะ เจ้า Benzac Differin Clinda M อะไรเงี้ย ต้องบอกว่าตัวพี่ไม่ได้ใช้มานานมากแล้วก็คือหลังๆมาพี่มาใช้เจ้า Acne Clear Gel ตัวนี้ตัวเดียวนั่นเองนะคะ แล้วก็มันก็ค่อนข้างจบแล้วสำหรับพี่นะคะ แต่สำหรับน้องๆหลายๆคนที่คือพี่เนี่ยไม่มีสิว ถ้าดูจากหน้าพี่ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวแล้ว แต่สำหรับน้องๆหลายๆคนที่บางคนอาจจะติดสเตียรอยด์มาใหม่ อาจจะมีสิวนู่นนี่นั่นก็จำเป็นที่จะต้องใช้อยู่นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเริ่มต้นกันเลย มาตาม step พี่มาพร้อมพี่อันนี้พี่ต้องขอโทษด้วยจริงๆ บางครั้งเนี่ยเรื่องสิวมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ต้องใช้เวลาในการอธิบายที่มันค่อนข้างยาวนานมากถูกไหมพี่อาจจะไม่สามารถมานั่งอธิบายให้น้องๆทุกๆคนฟังได้หมด ซึ่งพี่ก็จะรวบรัดตัดตอนก็คือพี่อธิบายในคลิปนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆแล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามีคำถามเนี่ยไปถามทิ้งไว้หน้าเพจได้ พี่ก็จะตอบที่มันนอกเหนือจากคลิปนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาเริ่มต้นกันก่อนสำหรับน้องที่เป็นสิวอุดตันใช่ไหมคะ น้องจะต้องจำเป็นต้องใช้ benzoyl peroxide หรือที่พี่เรียกสั้นๆว่า BP นะคะ หน้าเพจพี่จะชอบใช้คำว่า BP เพราะว่าพี่ไม่อยากให้เป็นประโยชน์ทางการค้ากับแบรนด์ใดๆทั้งสิ้น เจ้า benzoyl peroxide หรือ BP เนี่ยมันมีหลากหลายยี่ห้อมากๆเลย แต่ยี่ห้อที่น้องๆแบบไปขยันซื้อตามพี่กันจนขาดตลาดเนี่ยก็คือเจ้า Benzac 2.5% นั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีความเข้มข้น 2.5 กับ 5% วิธีการเริ่มพี่ก็อยากให้เริ่มที่ 2.5 เพราะว่า 1 ผิวเราเนี่ยเจ้าตัวนี้ต้องบอกกันเลยมันทำให้ผิวเราเนี่ยแห้งด้วยแสบด้วยแดงด้วยบางคนก็ปวดแสบปวดร้อนระหว่างทานั่นเองนะคะ ซึ่งบางครั้งเราเริ่มครั้งแรกเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเกิดอาการแบบนั้นไหมเราจะแพ้ไหมซึ่งถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยเราใช้วิธีการรักษานานมากเราก็เริ่มจาก soft ๆก่อนเราไม่ต้องไปเร่ง ถามว่าเราเร่งมากเนี่ย ไมโครเวฟเราไปอบไก่อะโอ้โหเอาสักแบบว่าความร้อนสูงสุด100 องศามันก็ไม่สุกอะมันสุกแต่ข้างนอกไหม้เกรียมข้างในก็ยังสดอยู่เลยเหมือนกันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างน้องจะต้องใช้เวลา ไม่มีอะไรที่มันทำให้น้องแบบหาย2 วันหาย3 วันหายมันก็จะต้องเป็นสารที่อันตรายมากๆนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยให้น้องทาเช้าเย็นนะคะย้ำว่าเช้าเย็นก่อนล้างหน้าก็คือทาทิ้งไว้นะคะ เริ่มที่ 2.5 หาไม่ได้พยายามหาค่ะ ยี่ห้อนี้ไม่มียี่ห้ออื่นมีแน่นอน benzoyl peroxide เอาหน้าพี่เข้าไปที่ร้านขายยาเลยค่ะพี่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าร้านขายยาในเมืองไทยหลายๆร้านรู้จักพี่ว่าน้องๆชอบ แคปรูปพี่พร้อมเจ้าผลิตภัณฑ์พวกนี้ไปที่ร้านถูกไหมพอน้องใช้ตัวนี้เสร็จเจ้า benzoyl peroxide ตัวนี้น้องวิ่งไปที่ร้านเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ย น้องทาเลย 2.5 เริ่มต้นที่ 2 นาที 3 นาที 5 นาที จนสูงสุดได้ 15 นาที พอหมดหลอดแรก 2.5 น้องเริ่มหลอด 2 5% ได้เลยนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราทาตัวนี้แล้วเนี่ยเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาทาเจ้าเซรั่มบำรุงก็คือเจ้าตัวนี้ astaxanthin เพราะน้องเนี่ยจะต้องมีปัญหาเรื่องรอยแดงแน่นอนถูกไหมคะสำหรับทุกคนเลยจะต้องมีปัญหาเรื่องรอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิว ซึ่งเจ้าตัวที่มันรักษารอยดำบางตัวเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ตอนที่สิวขึ้น แต่เจ้าตัวนี้มันเลิศตรงที่มันใช้ได้ เพราะมันเป็น water base มันเป็นน้ำมันไม่ไปแฉะทำให้แบบว่าติดเชื้อมากขึ้นทำให้แบบสิวเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างเลิศมากและ Review แน่นมากเรียกได้ว่าจะต้องมีติดบ้านเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ พอน้องทาเจ้าตัวนี้เสร็จปุ๊บ น้องก็ มาทาเขาเรียกว่า ทาเจ้าตัวนี้ เป็น Poly นะคะ Poly ตัวนี้ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นขึ้น หลังจากที่เราทาพวกยารักษาสิวเนี่ยมันทำให้ต่อมไขมันมันฝ่อ พอต่อมไขมันมันฝ่อเนี่ยเพราะว่าสิวมันเป็นต่อมไขมันใช่ไหมพอต่อมไขมันมันฝ่อเนี่ย มันก็จะทำให้สิวแห้งสิวหาย แต่ว่ามันก็มีข้อเสีย ถ้าเกิดว่าพอผิวมันแห้งได้ ผิวส่วนอื่น ผิวส่วนดีที่มันไม่มีต่อมไขมัน มันก็ต้องแห้งตามไปด้วย แล้วน้องก็ต้องยอมรับตรงจุดนี้ให้ได้ว่าพี่มันต้องยอมแลกกันอะไม่ใช่แบบว่าพี่คะหนูอยากสิวหายแต่หน้าชุ่มชื่นมันเป็นไปไม่ได้น้อง มันเป็นไปไม่ได้พี่อยากจะร้องไห้เวลาน้องมาถามเนี่ยมันเป็นไม่ได้ มันต้องอดทนค่ะน้อง แต่ว่ามันทาได้ก็คือทาเจ้า
โอเคค่ะ
หลังจากที่เราทาเจ้าไฮยาลูรอนิกก็คือเจ้าเบต้ากลูแคนเจ้าพอลี่ไปในเรื่องของความชุ่มชื่นแล้วใช่ไหมคะ น้องๆก็สามารถที่จะแต้มสิวอักเสบได้นะคะ ก็คือทาเจ้า Acne Clear Gel นะคะ บริเวณหัวสิวที่อักเสบนั่นเองนะคะ พยายามอย่าทาทั้งหน้า เพราะว่าอะไร ยาสิวทุกตัวต้องบอกเลย มันจะทำให้สิวเห่อแบบอลังการงานสร้างมากเละเป็นโจ๊ก น้องๆหลายๆคนรับไม่ค่อยได้นะคะ รวมทั้งตัวพี่เอง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้ค่ะ แต้มเฉพาะหัวสิวที่มีปัญหานะคะ ยิ่งสิวอักเสบเนี่ย2 วันก็ยุบละบอกเลยว่ายุบแล้วก็แห้งหายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราทาเจ้าตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะออกไปนอกบ้านน้องๆหลายคนก็จะต้องมีคำถามว่า
หลังคะ
พี่จากที่เราออกไปจากนอกบ้านเนี่ยน้องๆหลายๆคนต้องบอกว่าพี่คะหนูเนี่ยปกติจะบอกว่าคนเป็นสิวทากันแดดไม่ได้ใช่ไหมยิ่งทาสิวมันก็จะหายช้าลงแล้วก็จะทำให้สิวใหม่เพิ่มขึ้นด้วยน้องๆหลายคนบอกว่าโอ้โหพี่คะแดดเมืองไทยมันแรงมาก หมอ skin แพทย์หลายๆคนจะต้องบอกว่าถ้าตอนรักษาสิวก็ต้องยอมแลกเอาหน้าดำก็พอสิวหายค่อยมารักษาความดำที่เกิดขึ้นแต่เรียกว่ามันก็ใช้เวลานานนะเนาะ ในการรักษาที่ผิวคล้ำดำให้มันกลับมาขาวใสเหมือนเดิมนี่มันค่อนข้างยากจังเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็มีครีมกันแดดที่พี่มาแนะนำตัวนี้ ก็คือเจ้าแฟริจิลตัวนี้นั่นเองนะคะ พี่ใช้จนค่อนข้างเละพอสมควร ตัวนี้มันเด่นตรงไหนนะคะแฟริจิลตัวนี้หนึ่งมันมีตัวที่คุมมันนั่นเองนะคะ คือคุมมันเยี่ยมมากหน้าไม่มันระหว่างวัน แถมมันเป็นสีเขียว ซึ่งเจ้าตัวสีเขียวเนี่ยมันเป็นตัวที่ไปตัดแดง คนเป็นสิวเนี่ยหน้า รอยสิวมันจะเป็นสีแดงใช่ไหมทำไงให้รอยแดงมันดูหาย นอกจากที่จะทาเจ้า astaxanthin เจ้าอะโลเวล่าเจลแล้วเนี่ยเราก็สามารถทา base เขียวเนี่ยในการอำพรางตอนเช้าเนี่ยที่จะทำให้รอยดำรอยแดงเนี่ยมันดูจางลงนั่นเองนะคะ ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้มันเด่นตรงไหนเนี่ยเห็นไหมมันจะทำให้หนึ่งสีผิวเราเนี่ยสว่างขึ้นขาวขึ้นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะคุมมัน นอกจากช่วยเรื่องคุมมันแล้วเนี่ยมันจะมีฤทธิ์มันจะมีสารที่จะไปช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิว ลดการอักเสบของผิวหนังนะคะ รวมทั้งไม่ทำให้ก่อให้เกิดสิวใหม่ ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันนั่นเองนะคะ แต่ไม่ได้ช่วยรักษาสิวนะทำแค่ว่ามันไม่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ช่วยชะลอหรือว่าลดการอักเสบที่เกิดขึ้นแล้วให้ลดน้อยลงนั่นเองนะคะ โอเค หลังจากทาตรงเนี้ยน้องอยากแต่งหน้าแต่งไปเลย ไม่แต่งหน้าไม่ได้หรอกคนเราผู้หญิงต้องสวยอะแต่งไปเถอะแล้วก็อาจจะยืดระยะเวลาการรักษาสิวให้นานขึ้นแต่ก็แต่งไปเถอะแต่งแล้วมันสวยอะปกปิดไปก่อนนะคะ แล้วก็มาเริ่มรักษาสิวถ้าเกิดว่าเฮ้ยฉันอยากตั้งหน้าตั้งตารักษาสิวอย่างเดียว คือไม่แต่งหน้าก็ย่ายคือหน้าสดก็รอดอะไรอย่างเงี้ยก็ลุยเลยน้องไม่เป็นไรนะคะ ก็อยู่ที่ความพอใจเลยของน้องๆได้เลยนะคะ โอเคมาหลังจากนั้นที่เราทาเนี่ยเราก็ไปใช้ชีวิตประจำวันก็มาที่การล้างหน้า พยายามอย่าใช้สบู่ล้างหน้านะคะ เพราะว่าผิวเราเนี่ย pH มันค่อนข้างไม่สมดุล ยิ่งคนเป็นสิวเนี่ยพยายามใช้สบู่เหลวนั่นเองนะคะ ถึงมันจะรู้สึกว่าล้างแล้วไม่สะอาดขัดใจเหลือเกิน ก็ต้องทนอะ <laughs> เพราะว่ามันก็ทำให้สิวไม่เพิ่มขึ้นถูกปะเพียงแต่ว่าเรารู้สึกไปเองว่า เราล้างหน้าไม่สะอาดมันมีเมือกเมือกเคลือบอยู่ คนไทยส่วนใหญ่จะติดการล้างหน้าระบบหุ้ยผิวหน้าแห้งตึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้ทำให้หน้าเราหรือผิวสมดุลเราดีขึ้นนะคะ เราก็ต้องปรับขัดใจความรู้สึกตัวเองนิดนึงนะคะ ไปใช้สบู่เหลวล้างหน้านั่นเองค่ะกลับมาถึงบ้านตอนเย็นนะคะ กลับมาถึงบ้านตอนเย็นน้องก็ step เดิมเบนแซกนะคะ BP 2.5 หรือ 5% ทิ้งไว้ 5 เริ่มต้นที่ 2 นาทีถึง 15 นาทีล้างออกเสร็จนะคะ ด้วยสบู่เหลวนะ ย้ำว่าสบู่เหลว หลังจากนั้นก็มาเริ่มที่พอลลี่นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นโครงสร้างผิวแข็งแรงพูดไปแล้วนะคะ ไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่วิดีโอหลัง วิดีโอที่พูดไปแล้วนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ทา astaxanthin นะคะ astaxanthin แล้ว ก็ให้ใช้ดิฟเฟอรีน ขอโทษทีไม่มีดิฟเฟอรีนให้ดูเพราะว่าไม่ได้ใช้นานมาก Benzac ก็ไม่ได้แตะมาร่วมปีแล้ว หลังจากที่ใช้ Acne Clear Gel ก็คือเจ้าดิฟเฟอรีนตัวนี้นะคะ วิ่งไปที่ร้านขายยาได้ดิฟเฟอรีนกับเรติน A คืออนุพันธ์เดียวกันนั่นเองค่ะ เพียงแต่เรติน A ถูกกว่า แล้วก็ทำให้แบบว่าผิวเนี่ย เขาเรียกว่า มัน สิวมันอาจจะหายดีกว่าเร็วกว่า แต่ว่าทำให้หน้าคล้ำนั่นเองนะคะ แล้วบางคนแพ้เยอะ แต่ว่าดิฟเฟอรีนมันเป็นอนุพันธ์ที่แพงกว่าสำหรับคนมีเงินขึ้นมานิดนึง แล้วก็มันเป็นอนุพันธ์ที่พัฒนาแล้วก็คือแก้จุดบกพร่องที่เกิดขึ้นจากเรติน A ให้มันเหลือน้อยที่สุด ให้มาเป็นเจ้าดิฟเฟอรีนตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็ทาบางๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นน้องก็ใช้ Acne Clear Gel แต้มบริเวณหัวสิวที่มีปัญหานั่นเองค่ะ แล้วสำหรับใครที่เป็นหนองทั้งหน้าแบบเยอะมากๆแล้วเอาไม่อยู่เนี่ยก็แนะนำให้ทานยาปฏิชีวนะนั่นเองนะคะ ซึ่งก็อาจจะไปปรึกษาที่เภสัชหรือว่าไปที่คุณหมอให้คุณหมอจ่ายให้ก็ได้ เพราะว่ายาทานมันก็นะอย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแพ้ยาตัวนั้น บางครั้งเราอาจจะ ทานแล้วก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิด หรือว่าใช้อะไรที่มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ดังนั้นเราก็ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่เขารู้เพราะว่าตัวพี่เองไม่สามารถที่จะ ปรึกษาน้องได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าพี่ก็ค่อนข้างงานยุ่งจริงๆช่วงนี้นั่นเอง นะคะ ก็กำลังคิดว่าเดี๋ยวอาจจะเปิด Line Official ของพี่เอง แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการตอบคำถามหรือว่าอะไรให้นะคะ ก็แต่ว่าช่วงนี้พี่ไม่ได้เล่น Line ค่ะ ก็คืองดออฟไลน์ไปเลยนะคะสำหรับน้องๆที่ทัก LINE มาคือไม่ได้เล่นนะคะ ก็จะตอบคำถามหน้าเพจ ก็จะพยายามเข้าไปตอบให้เยอะมากที่สุด แล้วก็อันนั้นนิดนึงว่าช่วงนี้พี่เดินทางบ่อย ไปต่างประเทศบ่อยนะคะว่าช่วงนี้ก็ อยู่ที่ ต่างประเทศซะเยอะ อยู่ที่พม่าซะมากกว่าช่วงนี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ